ที่อาตมามักซื่อๆจ้ะ
ครับผมนี่นี่ขอขออนุญาตแปลออกมาให้
แต่
เอฟ ซี นะครับเด้อที่เห็นมาหลายๆตัวนี่แต่ของอาจารย์มักอีหลีนี่ก็มีอยู่มีสี่มีสามมีหกมีแปด
ครับ มีแค่นี้
มีแค่นี้แต่เราขออนุญาตแจงออกมาให้
อัน ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้สี่แปดนี่บ่แน่มันอาจจะออกแปดสี่จังซี่นะจ้ะออกแปดสี่ล่างจังซี่นะคือมันมันมันบ่แน่บ่นอนเนาะอาตมาก็บ่อยากฟันธงบ่อยากหยังจังซี่นะจ้ะ
อ๋อ ครับ ครับ
มันมันบ่แน่บ่นอนเนาะ
ก็คือ
อาตมาให้สี่แปดอาจจะออกแปดสี่ก็ได้
ครับผมเป็นไปได้เนาะ
อ๋อครับ
จ้ะแต่งวดไอ้หกหนึ่งมันมันมาตรงๆจังซี่นะ
ครับผม
แม่นหกหนึ่งมันมาตรงๆเลย
ครับ เลขที่อาจารย์ให้ก็คือมีสี่มีสามมีหกมีแปด
แม่น
แต่ว่าเอาเอาเอาสี่มาใส่ซื่อๆ
จ้ะ
มันบ่ครับ ถ้าจะจับก็คือจับสี่แปด
แม่น จับใส่นำกันได้เบิดเลย
สามแปดหกแปดสี่ก็ได้บ่ครับ
แม่น แม่นได้
โอ้ให้จับบางที่เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับ
อันนี้เพียงแค่ว่าความความมักของอาตมาซื่อๆ
อ๋อความมาของอาจารย์นะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวเราจะจับให้อีกที่หนึ่งนะครับเนาะนะครับ จะจับเพิ่มอีกที่หนึ่งนะครับ ผมจะจับเพิ่มให้อีก อาจจะเพิ่มจับเพิ่มให้เป็นสามแปดหกแปดนะครับเนาะอาจารย์เนาะนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าอันนี้เขาก็จับมาเบิดแล้วนะครับ
เดี๋ยวอาตมา ให้บ่หลายดอกให้สี่ตัว
ให้บ่หลายตัวเลขของอาจารย์แค่มีแค่สี่โต
จ้ะ
ครับมีแค่สี่ตัวเด้อครับเอฟ
แค่สี่โตนะครับ
ซี แต่ว่าที่เห็นตัวเลขหลายๆนี่คือว่าแอดมินมามาแจ้งให้เนาะ
มาแจงให้มาแยกให้ครับ
มาแจ้งให้เพราะว่าตัวเลขของอาจารย์นี่ส่วนมากสิมีส่วนมากแล้วเทียบกับสิขึ้นแต่ก็สิลง
ครับสมมติจะเป็นเป็นขึ้นหลายกว่าเนาะ
ครับ
แม่น
ครับแม่นบ่ครับ
มันจะขึ้นมันจะก็ลง
แล้วเทียบกับลง
เทียบก็ขึ้นเทียบก็ลงบ่ครับ
สว่าให้หนึ่งเจ็ดเป็นหนึ่งแปดไปสั่นเนาะประมาณนั้นสิเนาะอาจารย์เนาะครับทางแอดมินก็เลยได้ขออนุญาตแจ้งให้ในในจุดนี้แต่ตัวเลขของอาจารย์จริงๆที่เป็นมากที่สุดก็มีมีสี่มีสามมีหกมีแปดนะครับแต่วิ่งเด่นๆมาเลยก็คือสี่
จ้ะแม่น ถ้าถ้าจะให้ติดก็ติดสี่
ถ้าจะให้เด่นติดติดสี่ไปเลยเนาะครับให้มีสี่ติด
ติดสี่
แม่น
ถ้าชอบนะครับสายลูกสายวิ่งเด้อนะครับผมนะครับ
มาเขียนให้นะ เขียนสามหก
ส่วนมากคนวิ่งเลขวิ่งก็บ่น่าบ่พลาด
หรือสามหกเขียนยัง สามหกเขียนแล้ว สามแปดสามแปด
สามแปดเนาะ
เออสามแปด
สำหรับหมวดว่างหนึ่งนี่ก็วิ่งเก้าเขาเต็มๆเนาะนะครับผมสำหรับวิ่งเก้า
สามแปด สามแปดหกแปดนะครับหกแปดนะครับผม
ที่ได้ทำเดี๋ยวเบิ่งน้ำ
นะครับเอานะครับ ผมอันนี้ก็คือส่วนที่นะครับ
ไม่อาตมา
ทางทีมงานเราเอานะครับ
อาตมามักมักที่มักสุดๆก็
ที่สามแปด
มักที่สุด
ตัวนี้ อืม
เอาครับ ผมอะไรครับ
สี่แปด
มักสุดๆก็คือสี่แปดนะครับเป็น
อาจจะออกแปดสี่ก็ได้
เป็นความชอบของพระอาจารย์เองนะครับเนาะ
สามแปดนั่นบ่ สามแปดหกแปดบ่
นะครับ เป็นความชอบของพระอาจารย์นะครับสี่แปดนะครับ ที่อาจารย์ระวงไห้เมื่อกี้นะครับ เด้อนะครับ ผมที่อาจารย์ระวงไห้สี่แปดนะครับ ผม
อาจารย์ว่องเห็นไหมครับอาจารย์
สี่แปดนะครับ
โทษครับเกิดประกาศเลย
ครับผม
นะครับตัวที่อาจารย์มักที่สุดได้ครับผมนะครับว่าอาจารย์ที่ว่องไห้ตัวใดครับผมตัวที่อาจารย์มัก
น้อยพอครับอาจารย์
มักเลยก็ตัวนี้ล่ะจ้ะ
สี่แปด
มือสั่น
มือสั่น
ตัดหญ้ามาว่าหั่น
ตัดหนา
<laughs> เมื่อยไหมครับอาจารย์อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ก็ไปตัดหญ้าตากแดดเนาะ
<laughs> แม่น แดดมันร้อนเนาะ
เอาตัวเย็นๆหรอครับอาจารย์ตัวน้อยโพดนี่ครับตัวเย็นๆหรอครับ
ตัวอาจารย์เพิ่น
แห้งๆ
วนไหนเลย
ครับครับ
สี่แปด
นี่
สามหกแปดเพราะว่าอาจารย์ละมักมีสี่มีสามมีหกมีแปดนี่กันแอดมินขออนุญาตจับ
นี่ นี่เอา
จานวงไหนนั่นไงครับ
ให้เด้อ
นะครับผมโอเคนะครับ
โตมากที่สุดคือสี่แปด
ครับตัวมากที่สุดคือสี่แปด
ตัวที่อาจารย์เรามักนะครับเนาะสี่แปดแปดสี่นะครับ
แคปได้ครับ แคปได้เลยครับตัวนี้แคปได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับผมแคปได้เลยเด้อนะครับเก็บไปเป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ฝากไปถึง เอฟ ซี นะครับสายบุญสุขุสุขคนนั่นเองนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาสไลด์ที่ใดมาซอยนำใจหรือซอยสางวัดวาอารามเนาะนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมอาจารย์มียังสิฝากให้ถึง เอฟ ซี บ่ครับผมในการเสี่ยงโชคงวดนี้นะครับ
ก็ ก็ขอขอบอกขอบใจเนาะอัน ทางช่อง YouTube ทุกช่องเนาะที่เป็นสะพานบุญให้กับอาตมาเนาะแล้วก็ขอขอบคุณอ่า เอฟ ซี ทุกคนอ่าที่ร่วมทำบุญกับอาตมาถึงมันจะเป็นปัจจัยบ่หลายก็ ถือว่าเป็นบุญกับสุสุคนเนาะ
ครับ
อาตมาก็บ่อยากจิไปเจาะจงดอกก็แล้วแต่น้ำใจของ เอฟ ซี อาตมาก็บอก เอฟ ซี สุคนอยู่ว่าบ่จำเป็นต้องทำบุญกับอาตมาก็ได้
ครับ
วัดใกล้บ้าน
อืม
ครับ อ่าพ่อกับแม่อ่าถือเลขกับอาตมาก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดกับอาตมา
ครับ
เฮ็ดกับวัดใกล้บ้านเจ้าของก็ได้คือกันได้บุญเบิดเลย
ครับ
อ่าแต่ก็ส่วนไหนที่ญาติโยมมีความประสงค์ที่เฮ็ดกับอาตมาอาตมาก็ขออนุโมทนากับส่วนบุญส่วนกุศลในส่วนนั้นเนาะก็ขอให้อ่า เจริญในหน้าที่การงานนึกคิดปรารถนาสิ่งใดอ่าที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมเนาะขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้เจริญในหน้าที่การงานทุกผู้ทุกคน จ้ะก็ขออนุโมทนาบุญจากสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุครับผม
ครับ
กับมีมีหลายหลายคนที่ว่า
อ่ะนี่เด้อนะครับพี่น้องนะครับนะครับกระดาษสีเหลืองครับแผ่นเล็กๆสี่เหลี่ยมนี่นะครับผม ก็คือของแท้ของจริงแน่นอนนะครับ นะครับเดี๋ยวแอดก็มาจับนะครับ แยกให้นะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าครับตัวเลขของเรามีแค่สี่ตัวนะครับมีแค่สี่สามหกแปดนะครับมีแค่สี่สามหกแปดแอดก็มาขออนุญาตจับแยกให้นะครับของ นะครับหรือว่าท่านใดมองเห็นตัวใดจับตัวใดคู่กับตัวใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านจับเอาเองก็ได้นะครับเนาะนะครับสำหรับแอดก็จับได้นะครับซ้ำนี้แยกให้ได้ซ้ำนี้นะครับเนาะอาจจะตัวเลขอาจจะหลายตัวนิดนึงนะครับ นะครับนะครับนี่เด้อนะครับพี่น้อง นะครับ ส่วนครับส่วนพระอาจารย์นะครับเนาะเพิ่นชอบนะครับเนาะชอบ ชอบที่สุดก็คือสี่แปดแปดสี่นะครับ สี่แปดแปดสี่นะครับเด้อนะครับพี่น้องเอานะครับถ้ามันก็ชอบก็นำไปพิจารณาครับค่อยจะเอาไปลงทุนนะครับผมกับ ของหลวงพี่มีเซ้นส์นะครับผมนะครับที่หลวงพี่เราคิดมักคิดชอบนะครับ นะครับผมสุดท้ายนะครับเนาะก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับผม นะครับถูกหวยระเบิดกันทุกคนนะครับนะครับผมเดี๋ยวมาร่วมทำบุญนะครับสร้างนะครับ องค์เจดีย์กับหลวงพี่มีเซ้นส์กันนะครับผม